มันงงๆอะค่ะ
ค่ะ
แต่พยายามแล้วพยายามเล่นศึกษาใหม่
ชื่ออะไรเอ่ย
เริ่มใหม่ เริ่มต้น
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
มาแล้วนะคะ สายที่3นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชมพู่ค่ะ
ชมพู่โทรมาจากไหนอะคะ
โทรมาจากสระบุรีค่ะ
โอ้โห สระบุรี อะไรนะข้างๆพูดว่าอะไรอะ
<laughs> คอมมันดีเลยมากอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวฝากบอกพี่แอดมินเขาแก้ไขให้ รอบหน้าติน่ามาแชทใหม่ไม่มีอย่างนี้แน่นอน เชื่อดิ
<laughs> ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้
<laughs> อันนี้ต้องเคลียร์กับพี่แอดมินหลังไมค์นะคะ
<laughs>
เรามาเล่นเกมดีกว่า ซ้ายขวา
เอา
อย่าเพิ่ง
อั
อ่ะ
นซ้ายค่ะ
อันซ้ายนะคะ
ค่ะ
เฮ้ย ไม่ทายถูกกันทุกคนเลยอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ไม่โห น่าจะมีผิดบ้างนะน่าจะได้คุยกันหลายๆสาย
<laughs>
ค่ะ เดี๋ยวจะมีทีมงานคุยด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ